ผิวแพ้ง่ายมากจะทดสอบการแพ้จากการใช้สกินแคร์อย่างไรดี ในคลิปนี้น้องโก้มาแชร์ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาพูดถึงเรื่องของผิวที่แพ้ง่ายมากครับมีหลายคนสงสัยกันมากๆครับว่าเวลาที่เราผิวแพ้ง่ายมากๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก่อนที่เราจะไปเริ่มใช้สกินแคร์สักตัวหนึ่งสักแบรนด์หนึ่งเนี่ยเราจะทดสอบการแพ้ได้อย่างไรนะครับจริงๆน้องโก้เคยทำคลิปนี้เมื่อนานมากๆแล้วนะครับแต่ในคลิปนี้ก็ถือว่ามาเป็นการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ก็แล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับสำหรับการทดสอบการแพ้ก่อนการใช้สกินแคร์นะครับน้องก็จะบอกว่ามีหลายคนพลาดกันอยู่เยอะมากๆเป็นสิ่งที่เราควรทำมากๆครับแต่ตัวเองก็สารภาพเลยครับว่าตัวเองเป็นคนที่ซื้ออะไรมาแล้วนะครับก็จะรีบเผลอไปใช้เลยนู่นนี่นั่นถ้าแพ้ก็คือแพ้นะครับแต่ถ้าโชคดีก็คือไม่แพ้นะครับหลายคนก็เป็นแบบนี้น้องโก้เชื่อว่าเป็นแบบนี้กันนะครับหลายคนนะครับคือแพ้ก็คือรู้ตัวอีกทีก็คือไปอยู่โรงพยาบาลผิวหนังนะครับแล้วก็รักษานู่นนี่นั่นกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราลืมทดสอบการแพ้นั่นเองนะครับสำหรับอาการแพ้นะครับโดยส่วนใหญ่ทั่วๆไปแล้วนะครับจะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับที่มันจะบ่งบอกว่าเนี่ยเราคือการแพ้สกินแคร์นะครับนั่นคืออาการแสบแดงคันระคายเคืองนะครับไปจนท่านถึงสิวเห่อแบบนี้นะครับถ้าเกิดอาการแพ้จากสกินแคร์นะครับส่วนใหญ่สิวที่เห่อขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเล็กๆเท่าๆกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะขึ้นแบบเป็นป้านๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับซึ่งนนก็เคยเป็นแล้วพูดถึงยังขนลุกเลยนะครับก็มีการแพ้อยู่มาบ้างเหมือนกันนะครับถ้าผิวของเรานะครับเกิดอาการพวกนี้มาให้เดาไว้ก่อนเลยครับว่าเราแพ้สกินแคร์ครับสำหรับขั้นตอนการทดสอบการแพ้ก่อนการใช้สกินแคร์นะครับมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ขั้นตอนง่ายๆครับคุณผู้ชมเริ่มต้นข้อแรกเลยนะครับให้คุณผู้ชมเตรียมสกินแคร์ที่เรากำลังจะเริ่มใช้มาหนึ่งแบรนด์หนึ่งตัวก่อนนะครับแล้วข้อที่สองนะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำความสะอาดผิวหน้าทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยนะครับ
แล้วอย่าเพิ่งไปทาสกินแคร์หรือว่าทาอะไรก่อนหน้านี้เลยนะคะ เพราะเราจะทดสอบการแพ้ของเจ้าสกินแคร์แบรนด์ A ตัวนี้นะครับ
และข้อที่สามคือให้คุณผู้ชมเลือกผิวหนังนะครับบริเวณที่มีความหนาความบางคล้ายกับเจ้าตัวผิวหน้าของเราได้มากที่สุดนะครับยกตัวอย่างเช่นบริเวณหลังใบหูตรงนี้นะครับซอกหูตรงนี้ก็ได้นะครับบริเวณที่โนโก้ชอบทดสอบคือชอบทดสอบสันแนวกรามตรงนี้นะครับมันจะมีความอ่อนนุ่มคล้ายๆผิวหน้านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณใต้ท้องแขนตรงนี้นะครับวันนี้ใส่เสื้อแขนสั้นมาเพื่อโชว์ท้องแขนโดยเฉพาะเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีความนิ่มความบางแล้วก็มีความแบบ เอออ่อนโยนคล้ายๆกับผิวหน้าของเรานะครับให้เราเลือกทดสอบบริเวณสามที่นี้ดูครับและข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับนั่นคือทาเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับน้องโก้ให้เวลาเลยไม่เกินสามวันนะครับคุณผู้ชมจะเริ่มเห็นว่ามีอาการแพ้นั่นคือผื่นแดงคันระคายเคืองแสบนะครับไปจนท่านสิวเห่ออย่างที่บอกเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสาธิตนะครับที่น้องโก้จะทำให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ขั้นตอนแรกนั่นคือการเตรียมสกินแคร์ที่เราจะทดสอบการแพ้มาก่อนนะครับในคลิปนี้น้องโก้ขอหยิบยกเจ้าตัวนี้นะครับจากมอยเจอไรเซอร์นะครับของ Clear Nose ดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยเสริมชั้นผิวแล้วก็ความแข็งแรงให้กับผิวได้อย่างดีมากๆแล้วก็เติมความชื้นด้วยไฮยาถึงแปดโมเลกุลเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับน้องโก้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะไปล้างผิวหน้านะครับให้มีความสะอาดอย่าเพิ่งไปทาสกินแคร์อะไรก่อนหน้านี้ทีนี้เรามาดูวิธีการทดสอบกันดีกว่าครับสำหรับวิธีการทดสอบนะครับน้องโก้จะบีบเจ้าตัวสกินแคร์นะครับออกมาปริมาณเท่ากับการทาผิวหน้าเลยนะครับ
แล้วก็เลือกนะครับบริเวณที่เราจะทดสอบนะครับอย่างที่พี่นุโก้บอกก็คือบริเวณใต้สันกรามตรงนี้นะครับบริเวณหลังใบหูนะครับแบบนี้นะครับหรือว่าใต้ท้องแขนแบบนี้นะครับที่เป็นท้องแขนนุ่มๆนิ่มๆนะครับมีเนื้อที่บางแบบนี้นะครับสามบริเวณนี้เป็นที่ทดสอบได้อย่างดีมากๆนะครับเริ่มต้นกันด้วยนะครับน้องโก้จะใช้ทาบริเวณใต้สันกรามตรงนี้นะครับทาลงไปเลยนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมทาแบบนี้นะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันละสองครั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับแล้วก็ทดสอบแบบนี้นะครับประมาณสามวันนะครับถ้าไม่มีอาการแสบแดงระคายเคืองหรือว่าผื่นคันต่างๆนะครับก็เป็นว่าเจ้าตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับปลอดภัยกับผิวหน้าอย่างแน่นอนครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับในคลิปนี้นะครับนุ๊กก็มาแชร์แล้วนะครับว่ามีสี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับในการทดสอบการแพ้ก่อนการใช้สกินแคร์นะครับอยากให้ทุกคนได้ลองไปทำกันดูนะครับใครที่ผิวแพ้ง่ายแล้วอยากลองใช้สกินแคร์นะครับลองไปทดสอบกันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย